เปิดตัวแล้ว Sony XPERIA 1 Mark IV ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ให้จอ 4K OLED 120Hz กล้องหลังถ่าย 4K 120 เฟรม per sec ได้ทุกเลนส์มีราคาที่ประมาณ 51,240 บาท ล่าสุดทาง Sony ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่น Sony XPERIA 1 Mark IV อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมาพร้อมกับสเปคที่อัปเกรดขึ้นทุกจุด ชูความสามารถด้านกล้องถ่ายภาพระดับโปร และการใช้งานที่เหนือระดับ มีดีไซน์ตัวเครื่องทรงเหลี่ยม และมีความสูงมากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป โดยใช้จออัตราส่วน 21:9 มีหน้าจอเป็นแบบ 4K HDR OLED ขนาด 6.5 นิ้ว มีค่า refresh rate 120 Hz และ Touch Sampling Rate 240 Hz มีความสว่างกว่ารุ่นก่อน หรือ Sony XPERIA 1 Mark III ถึง 50% ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้เลือก 256 กิกกับ 512 กิก ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีความละเอียดเท่ากันที่ 12 ล้านพิกเซล โดยที่กล้องตัวหลักมีเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.7 นิ้ว กล้อง ultra wide มุมมอง 120 องศา เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 2.5 นิ้ว และกล้อง periscope ที่สามารถปรับระยะได้ตั้งแต่ 85 มิลลิเมตรถึง 125 มิลลิเมตรหรือเท่ากับ 3.5 เท่าถึง 5 เท่าเลยครับ สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 20 เฟรม per sec พร้อม HDR และยังถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K 120 เฟรม per sec แบบครบทุกเลนส์เลยครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์1ส่วน 2.9 นิ้วได้สูงสุด 4K 30 เฟรม per sec มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ในเรื่องหมด 3 สีคือ สีดำ สีม่วง และสีขาว ให้แบตเตอรี่ไปที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 30 วัตต์ สมาร์ทโฟน XPERIA 1 Mark IV เปิดราคารุ่นท็อปสุด รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 1,599.99 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 54,990 บาท เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ